มันเป็นอะไรนักฮะ ชอบนัก ชอบนัก ฮะ เป็นยังไงกูนั่งมองตั้งนานแล้วเนี่ยฮะ ไม่มีสลดเลยเล่น เล่นอะไรไม่มีสลดเลย
แหมไอ้ฉันตีแกล้งป่วยเลยนะ
มึงด้วยอีกตัวนะ
ไม่ค่อยสบายอ่ะ
เล่นจังเลย
วัดนะ มันเป็นอะไรมันเป็นมุก
มึงชอบไหมมุกไอ้เติ้ลฮะ
ไม่ชอบครับ
มึงชอบเหรอ
ไอ้เติ้ล
ผมไม่อยากเล่นหรอกครับ
มุกนี้ใครเป็นคนเริ่มคิด
ผมเป็นลูกน้องหัวหน้าสั่งก็ต้องทำตามครับ
ไอ้เติ้ลมันด้นสด
แหม ชอบจริงๆมุกเนี่ยชอบจริงๆมึงกล้าไหมมึงกล้าพอไหมเนี่ยเด็กๆเนี่ยมันเพิ่งจะโตกันเนี่ย
ใครเพิ่งจะโต
ฮะเนี่ยเพิ่งจะโตกันเนี่ย
น้องใบตองเนี่ยนะเพิ่งจะโต กูเห็นเที่ยวกลับตีสี่ตีห้าทุกวัน
ใช่
มันไปหาประสบการณ์
โอ้โห
อ๋อ
เออมันยังไม่มีครอบครัวแสดงว่ามันเพิ่งจะโต
เพิ่งโตครับเพราะนมเพิ่งทำเมื่อปีที่แล้ว
แล้วเล่นกันเนี่ยฮะมึงชอบใช่ไหม
เออ
ชอบใช่ไหมเติ้ลมุกเมื่อกี้ชอบใช่ไหม
ไม่ได้ชอบไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ชอบ
มึงกล้าไหมล่ะเอาตีมาเดี๋ยวกูร้องเอง
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ครับ
มึงถอยไปให้ห่างๆเลยนะ
มารอฟังครับ
ไปซะเดี๋ยวถีบไงท้องไงไส้ไป
ครับมารอฟัง
ทำไม
ไม่แบ่งใคร
ทำไม
ให้ตีจริงเหรอ
อ้าวเอาสิเมื่อกี้เนี่ยฟังกันหมดทุกคนแล้ว
แต่ถ้าเจ็บอะอย่าร้องเอาแค่กัดฟันก็พอ
ผนังบาง
เพื่อนหลังบ้านเดี๋ยวข้างบ้านรู้
เอาละสิเอาเอาเอา
เธอจะให้ฉันตีเธอเหรอ
ใช่ตีเลยกล้าไหมล่ะ
ตามไหมล่ะ
เล่งไม้ตัวนี้ด้วย
นี่เป็นไง
กล้าไหม
นี่
กล้าไหมล่ะ
ยืนกูอะกล้าตี
แล้ว
มึงกล้าแล้ว
<laughs> เออเอาสิเอา
ฮะอืม
อัดคลิปอัดคลิปกันไว้
เอาจริงไงได้ฉันเนี่ยจะสั่งสอนตัวเองโถ่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่ต้องช่วยแม่นะเรื่องนี้แม่ไม่อายใครทั้งนั้น
เธออยากให้ฉันสั่งสอนเธอมากใช่ไหม
เต็มที่
ฉันเนี่ยจะสั่งสอนเธอเองถ้าเธอไม่จำเธอต้องโดนแบบนี้โธ่
ไม่ต้องช่ ช่วยแม่ ไม่เป็นไร เจ็บแค่นี้แม่ทนได้ แม่ทนได้ไม่เป็นไร
ถ้าเธอไม่ฟังแล้วก็ฉันเนี่ยจะสั่งสอนเธอเองปะโท อะไร
วันนี้กลับวัดกลับวัด
เธอ อยากรับผิดแทนลูกเธอมากใช่ไหมได้ฉันจะสั่งสอนเธอเธอจำไว้ไปสั่งสอนลูกเธอทีหน้าทีหลังอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้จำไว้
และแล้ววาสนาก็หมดสติล้มพับเลยครับ พอแล้วครับ